คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เราเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีทั้งเงินทุน ไม่มีทั้งเส้นสาย แล้วเราจะสร้างความสำเร็จได้อย่างไร ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และโอกาสที่ดูเหมือนจะจำกัด มหากาพย์สามก๊กได้มอบบทเรียนล้ำค่าที่อาจพลิกมุมมองของคุณไปตลอดกาล โดยเฉพาะจากชายที่เริ่มต้นจากคนทอเสื่อ สู่การสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเล่าปี่ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนจากชีวิตของเขา เพื่อค้นหา 3 การลงทุนที่สำคัญที่สุด ที่จะพาคุณสร้างตัวจากศูนย์ได้จริงครับ
ลองทำดู Just Try It podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลองทำดู Just Try It และนี่คือรายการ ปรัชญา3ก๊ก รายการที่จะพาคุณย้อนอดีตไปเรียนรู้ภูมิปัญญา ยุทธศาสตร์ และบทเรียนชีวิตล้ำค่า จากมหากาพย์สามก๊ก เพื่อนำมาปรับใช้ และลองทำดูในชีวิตประจำวันของเราครับสำหรับตอนนี้ของเราเราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อ ถอดบทเรียน เล่าปี่ 3 การลงทุนที่สำคัญที่สุด ที่จะพาคุณสร้างตัวจากศูนย์ได้จริง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยข้อคิดจากชีวิตของเล่าปี่ ที่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่าพันปี แต่การเรียนรู้เรื่องการสร้างตัวจากศูนย์ การบริหารคน และการสร้างความน่าเชื่อถือจากตัวอย่างของเล่าปี่ ยังคงให้บทเรียนที่ทรงคุณค่าแก่เรา ในการรับมือกับความท้าทายในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ ในตอนนี้เราจะมาปูพื้นหลังสั้นๆ เกี่ยวกับเล่าปี่ จากนั้นจะมาถอด 3 ประเด็นสำคัญที่คุณสามารถนำไปลองทำดูได้ พร้อมทั้งวิเคราะห์ และเชื่อมโยงกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ก่อนที่เราจะลงลึกในปรัชญาข้อแรก ผมขออนุญาตปูพื้นหลังเล็กน้อยเกี่ยวกับเล่าปี่ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจบริบทกันมากขึ้นนะครับ เล่าปี่คือหนึ่งในสามผู้นำที่สำคัญในยุคสามก๊ก เขาเป็นเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นที่ตกอับ มีอาชีพทอเสื่อขาย ไม่มีทั้งเงินทุน ไม่มีทั้งเส้นสาย แตกต่างจากโจโฉผู้ทรงอำนาจ หรือซุนกวนผู้มั่งคั่ง แต่สิ่งที่เล่าปี่มีเหนือกว่าผู้อื่นคือ คุณธรรมและความสามารถในการซื้อใจคน จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือคำสาบานในสวนท้อ ที่เขาร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับกวนอูและเตียวหุยสองนักรบที่เก่งกาจและซื่อสัตย์ นี่คือการลงทุนในคนครั้งแรกและสำคัญที่สุดของเขา ต่อมา เหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการให้ค่ากับสินทรัพย์บุคคลอย่างชัดเจนคือ การเยือนกระท่อมหญ้า3 ครั้ง เพื่อเชิญขงเบ่งยอดนักปราชญ์และกุนซือ แม้จะลำบากและถูกปฏิเสธถึง2 ครั้ง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและจริงใจ ในที่สุดขงเบ่งก็ยอมออกมาช่วย ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เล่าปี่สามารถสร้างรากฐานอาณาจักรจกก๊กได้ และอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจคือ การอพยพราษฎรที่ซินเอียเมืองว่วนเสีย เล่าปี่ตัดสินใจพาประชาชนอพยพหนีโจโฉจำนวนมาก แม้จะทำให้การเดินทัพช้าลงและเสี่ยงอันตราย แต่การกระทำนี้กลับได้กำไรคือใจของประชาชน สร้างชื่อเสียงด้านคุณธรรมให้กับเขาอย่างมหาศาล สุดท้าย การเป็นพันธมิตรกับซุนกวนในศึกเซ็กเพ็ก แสดงให้เห็นถึงการรู้จักประเมินสถานการณ์ และการหาพันธมิตรเพื่อความอยู่รอดในภาวะที่ตนเองยังอ่อนแอ นี่คือภาพรวมคร่าวๆของเล่าปี่ ผู้ที่สร้างตัวจากไม่มีอะไรเลย โดยเน้นการลงทุนในสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เองครับ ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อหลักของเราในตอนนี้ครับ
เอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจบริบทกันแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกปรัชญา หรือกลยุทธ์บทเรียนข้อแรก ที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากเล่าปี่ ในเรื่องการสร้างสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้กันเลยครับ นั่นก็คือ ลงทุนในสินทรัพย์บุคคล ให้ความสำคัญกับการสร้างทีม และดึงดูดคนเก่งมาเป็นพวกพ้อง มองว่าคนคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ประเด็นนี้แสดงให้เห็นผ่านคำสาบานในสวนท้อ และการเยือนกระท่อมหญ้า3 ครั้ง เล่าปี่เริ่มต้นจากไม่มีอะไร แต่เขามีกวนอูและเตียวหุยสองพี่น้องร่วมสาบานที่พร้อมจะสละชีวิตเพื่อเขา และต่อมาก็คือการทุ่มเทอย่างหนักเพื่อได้มาซึ่งขงเบ่ง เขาไม่ได้สนใจว่าขงเบ่งจะมาจากชนชั้นใด หรือมีฐานะอย่างไร สิ่งที่เขามองคือคุณค่าที่ขงเบ่งจะนำมาสู่ทีม การกระทำเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเล่าปี่เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า คนเก่งและคนดีคือหัวใจสำคัญของการสร้างความสำเร็จ แก่นแท้และความหมายที่ซ่อนอยู่ของปรัชญานี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่การจ้างงาน แต่คือการสร้างใจของผู้คน ให้พวกเขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณ และพร้อมที่จะร่วมเดินทางไปกับคุณ การลงทุนในคนคือการลงทุนระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนมหาศาล แล้วเราจะนำปรัชญาลงทุนในสินทรัพย์บุคคลนี้จากสามก๊กมาลองทำดู หรือปรับใช้กับชีวิตในศตวรรษที่ 21 ของเราได้บ้างอย่างไรบ้าง ในโลกปัจจุบันที่เน้นเรื่องเงินทุนและเทคโนโลยี เราอาจมองข้ามทุนมนุษย์ไป ลองคิดดูครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์ เจ้าของธุรกิจ หรือพนักงาน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างสำคัญเสมอ ในที่ทำงาน หากเราต้องการผลักดันโปรเจกต์ใหญ่ เราไม่สามารถทำคนเดียวได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะสร้างทีม ซื้อใจเพื่อนร่วมงาน และดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมา เล่าปี่สอนเราว่า การเคารพและให้เกียรติคนอื่น แม้ว่าเขาจะดูด้อยกว่าเรา อาจนำมาซึ่งการสนับสนุนที่ไม่คาดคิด ในการสร้างธุรกิจ สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินทุนก้อนแรก แต่คือทีมงานที่พร้อมจะลุยไปกับคุณ คนที่จะมาช่วยเติมเต็มจุดอ่อนของคุณ ลองเริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่า อาจารย์ หรือแม้แต่คนที่คุณพบเจอในงานสัมมนา พวกเขาคือสินทรัพย์บุคคล ที่อาจเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของคุณในอนาคต ขั้นตอนง่ายๆที่จะลองทำดู 1. ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่รู้จัก แต่คือการทำความเข้าใจความต้องการ และศักยภาพของคนรอบข้าง 2. เป็นผู้ฟังที่ดี การฟังอย่างตั้งใจ จะช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่น และสร้างความไว้วางใจได้ 3. ให้เกียรติและเคารพผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานจะแตกต่างกันแค่ไหน เมื่อเราได้เรียนรู้ปรัชญาที่ล้ำค่าเกี่ยวกับการลงทุนในสินทรัพย์บุคคลจากเล่าปี่แล้ว มาดูอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่น่าสนใจไม่แพ้กัน จากสามก๊กในประเด็นต่อไปกันเลยครับ นั่นก็คือ สร้างแบรนด์แห่งคุณธรรม การสั่งสมชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือให้เป็นที่ประจักษ์ ซึ่งสามารถใช้เป็นเครดิตในการสร้างโอกาสต่างๆ
ปรัชญานี้แสดงให้เห็นผ่านการอพยพราษฎรที่ซินเอียเมืองอ้วนเซีย ในยามที่เล่าปี่ถูกโจโฉไล่ล่าอย่างหนัก แทนที่จะหนีเอาตัวรอดเพียงลำพัง เขากลับเลือกที่จะพาประชาชนจำนวนมหาศาลอพยพไปด้วย แม้ว่าการกระทำนี้จะทำให้เขาต้องประสบกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ทหารที่บาดเจ็บล้มตายมากมาย แต่การกระทำนี้กลับสั่นสะเทือนที่ทั่วแผ่นดิน ผู้คนยกย่องในความเสียสละและคุณธรรมของเขา นี่ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือประชาชน แต่มันคือการสร้าง personal branding ที่ส่งพลังที่สุด ตอกย้ำว่าเขาคือผู้มีคุณธรรม ผู้ที่คำนึงถึงผู้อื่นมากกว่าตนเอง ซึ่งกลายเป็นเครดิตที่ทำให้คนจำนวนมากพร้อมจะสู้เคียงข้างเขา แก่นแท้และความหมายที่ซ่อนอยู่ของปรัชญานี้ สะท้อนให้เห็นถึงพลังของความน่าเชื่อถือ และชื่อเสียงที่ดี สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สร้างขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน แต่ต้องอาศัยการสั่งสมจากการกระทำอย่างสม่ำเสมอ ความน่าเชื่อถือคือสกุลเงินที่ประเมินค่าไม่ได้ ยิ่งคุณมีความน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่ โอกาสดีๆ ก็จะไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นเท่านั้น แล้วเราจะนำปรัชญาสร้างแบรนด์แห่งคุณธรรมนี้จากสามก๊ก มาลองทำดู หรือปรับใช้กับชีวิตในศตวรรษที่ 21 ของเราได้อย่างไรบ้าง ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่า การสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลที่มีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ และคุณภาพนั้นมาจากอะไร มาจากคุณธรรมและความจริงใจครับ ในโลกออนไลน์ การสร้างตัวตนบนโซเชียลมีเดีย คุณอาจจะโพสต์รูปสวยๆ หรือเขียนแคปชั่นโดนๆ แต่ถ้าขาดซึ่งความจริงใจ การกระทำที่ขัดแย้งกับคำพูด แบรนด์ของคุณก็จะพังทลายลงได้ง่าย ๆ ลองพิจารณาว่าสิ่งที่คุณนำเสนอออกไป สะท้อนถึงค่านิยม และสิ่งที่คุณเชื่อจริง ๆ หรือเปล่า ในการทำงานหรือธุรกิจ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และการรักษาสัญญา คือรากฐานสำคัญของการสร้างความน่าเชื่อถือกับลูกค้าและคู่ค้า เล่าปี่สอนเราว่า การกระทำที่แสดงออกถึงความเสียสละและคุณธรรม แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะเป็นสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในใจของผู้คน และนำมาซึ่งโอกาสในอนาคต ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะลองทำดู 1. รักษาคำพูด ทำในสิ่งที่พูดและพูดในสิ่งที่ทำเสมอ 2. แสดงความรับผิดชอบ หากเกิดข้อผิดพลาด กล้ายอมรับและหาทางแก้ไข 3. ทำสิ่งที่ดีแม้ไม่มีใครเห็น ความดีที่มาจากใจจริง จะส่งผลต่อชื่อเสียงของคุณในระยะยาว เมื่อเราได้เรียนรู้ปรัชญาที่ทรงพลัง เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์แห่งคุณธรรมแล้ว มาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันจากเล่าปี่ครับ นั่นก็คือ แสวงหาพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ การรู้จักจับมือกับผู้อื่น เมื่อตนเองยังอ่อนแอ เพื่อเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า และสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด
ปรัชญานี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในศึกเซกเพก ในช่วงเวลานั้นกองทัพของเล่าปี่ยังอ่อนแอมาก ไม่สามารถต้านทานกองทัพมหาศาลของโจโฉได้เลย แต่ด้วยสติปัญญาของขงเบ้ง และความสามารถของเล่าปี่ในการโน้มน้าวใจทำให้เขาสามารถเป็นพันธมิตรกับซุนกวน ผู้นำแห่งกังตั๋งได้สำเร็จ การรวมกำลังกันในครั้งนี้แม้จะมาจากคนสองกลุ่มที่มีเป้าหมายต่างกัน แต่ด้วยเป้าหมายร่วมคือการต้านโจโฉทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะโจโฉในศึกครั้งสำคัญนี้ได้ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เล่าปี่ มีโอกาสสร้างรากฐานของตัวเองได้อย่างแท้จริง แก่นแท้และความหมายที่ซ่อนอยู่ของปรัชญานี้ สะท้อนให้เห็นถึงความฉลาดในการประเมินสถานการณ์ และความยืดหยุ่นในการหาทางออก เมื่อคุณยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายลำพัง การสร้างพันธมิตรที่ดี คือหนทางสู่ความอยู่รอดและเติบโต การร่วมมือกับคนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน หรือมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน สามารถสร้างพลังทวีคูณได้ แล้วเราจะนำปรัชญาแสวงหาพันธมิตรเชิงกลยุทธ์นี้จากสามก๊กมาลองทำดู หรือปรับใช้กับชีวิตในศตวรรษที่ 21 ของเราได้อย่างไรบ้าง ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว การสร้างพันธมิตรเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นในระดับบุคคลหรือองค์กร ในการทำธุรกิจ หากคุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็ก การจับมือกับธุรกิจอื่นที่ไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรง แต่มีลูกค้ากลุ่มเดียวกัน หรือมีบริการที่เสริมกันได้ จะช่วยให้คุณขยายฐานลูกค้า และสร้างการเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ลองคิดถึงการร่วมมือกันจัดกิจกรรม หรือการแลกเปลี่ยนลูกค้ากัน ในการพัฒนาตนเอง หากคุณต้องการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แทนที่จะพยายามเรียนรู้คนเดียว ลองหา partner ในการเรียนรู้ หรือเข้าร่วมกลุ่มที่สนใจเรื่องเดียวกัน การมีพันธมิตรจะช่วยให้คุณมีกำลังใจ มีคนคอยให้คำปรึกษา และเปิดมุมมองใหม่ๆได้ ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะลองทำดู 1. ประเมินจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณต้องการพันธมิตรแบบไหนมาเติมเต็ม 2. ระบุเป้าหมายร่วม พันธมิตรที่ดีจะต้องมีเป้าหมายที่สอดคล้องกัน 3. เปิดใจและสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา สร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
และนั่นก็คือปรัชญาและบทเรียนสำคัญที่เราได้ถอดรหัสจากเล่าปี่ จากมหากาพย์สามก๊กในวันนี้นะครับ เราได้เห็นว่าจากคนทอเสื่อที่ไม่มีอะไรเลย เล่าปี่สามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ ด้วยการลงทุนในสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ประเด็นแรกคือการลงทุนในสินทรัพย์บุคคล การให้ความสำคัญกับการซื้อใจคน การสร้างทีม และการดึงดูดคนเก่งเข้ามาเป็นพวกพ้อง เหมือนที่เขามีกวนอู เตียวหุย และขงเบ้ง ประเด็นที่ 2 คือการสร้างแบรนด์แห่งคุณธรรม การสั่งสมชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือ จากการกระทำที่เสียสละและจริงใจ ซึ่งเป็นเครดิตที่หาซื้อไม่ได้ เหมือนการอพยพประชาชนหนีโจโฉ ประเด็นที่ 3 คือการแสวงหาพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ การรู้จักจับมือกับผู้อื่น เมื่อตนเองยังอ่อนแอ เพื่อเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า อย่างการเป็นพันธมิตรกับซุนกวนในศึกเซ็กเพ็ก ถ้ามีเพียงปรัชญาเดียว หรือข้อคิดเดียว ที่ผมอยากให้คุณได้นำกลับไปลองทำดู หรือเป็นหลักคิดติดตัวจากเรื่องราวของเล่าปี่ในตอนนี้ ผมคิดว่ามันคือ จงลงทุนในคุณค่าที่แท้จริง คือคนและความน่าเชื่อถือ แล้วความสำเร็จจะติดตามมาเองครับ สามก๊กไม่ได้เป็นเพียงแค่นิยายอิงประวัติศาสตร์นะครับ แต่มันคือคลังปัญญาที่รอให้เราไปค้นพบ และนำมาปรับใช้ การลองทำดูแม้เพียงเล็กน้อยจากบทเรียนเหล่านี้ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต และวิธีคิดของเราได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนำไปปรับใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ นะครับ ที่ติดตามฟังรายการปรัชญาสามก๊กกับช่องลองทำดู Just Try It ในตอนนี้จนจบ หวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจข้อคิดดีๆ และภูมิปัญญาจากสามก๊กกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้และไม่อยากพลาดเรื่องราว ปรัชญาและกลยุทธ์ที่น่าสนใจจากสามก๊กที่เราจะนำมาเสนออีกในอนาคต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆ นี้ให้คนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดเลย กด subscribe หรือติดตามช่องลองทำดู Just Try It พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆของเราสำหรับปรัชญาหรือข้อคิดจากเล่าปี่ที่เราคุยกันในวันนี้ ส่วนไหนที่คุณฟังแล้วรู้สึกปิ๊งที่สุด หรือคิดว่าจะนำไปลองทำดูเป็นอย่างแรกครับ หรือถ้าใครมีมุมมองอื่นๆ เกี่ยวกับการสร้างสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้สไตล์เล่าปี่ อยากจะเสริม คอมเมนต์แบ่งปันกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านความคิดเห็นของทุกคนอยู่ และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังท่านอื่นด้วย และถ้ามีตัวละคร เหตุการณ์ หรือปรัชญาไหนในสามก๊กที่คุณอยากให้เรานำมาเจาะลึก และลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนำปัญญาจากสามก๊กไปเป็นแสงนำทาง และสนุกกับการลองทำดู เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของคุณนะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ ปรัชญาสามก๊ก สวัสดีครับ